สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กับวันนี้ที่เป็นหัวข้อที่มาใน message ใน inbox นะคะว่า วิธีทำให้เขาปลดบล็อก แก้บล็อกนั่นเองนะคะ ซึ่งถามว่าการบล็อก การประชด มีเกือบทุกคู่รักไหม ก็ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็สัก 80% นะคะที่จะมีการบล็อกกันเกิดจากอะไรใช่ไหมคะ เกิดจากงอนนะคะ ก่อนที่เราจะไปสู่เนื้อหาอธิบายคำว่างอนก่อนนะคะคำว่างอนคือพฤติกรรมหนึ่งที่เราต้องการทำให้คนที่เรารู้สึกรักแคร์เรา หรือทำให้เราหายจากกองทุกข์นั้น ก็คือเราทำให้ตัวเองรู้สึกทุกข์เพื่อให้เขารู้สึกว่าเธอต้องมาทำให้ฉันหายทุกข์นี่คือคำว่างอน มันเป็นกระบวนการที่ร่างกายเราสร้างอัตตาสร้างทิฏฐิขึ้นมา ซึ่งมีเกือบทุกคน แต่ความงอนหรือการงอน ถ้าคุณรู้แล้วคุณต้องฟิกตรงนี้ก่อน เพราะมันคือตัวที่ทำให้เรามีความรักไม่ success ในโลกทุกวัน ในโลกอนาคตด้วย ฉะนั้นการงอนจึงเป็นการจบหรือแก้ที่ลดอัตตา ลดความเป็นตัวตน ลดการไปรอคอยให้คนอื่นมาทำให้เราหายทุกข์ ลดการรอคอยที่คนอื่นมาทำให้เราหาย จากอาการที่เรางอน งอนมันถูกสร้างขึ้นด้วยเรา ต้องให้มันจบที่เราด้วยการหยุดที่เรา เพราะฉะนั้นการฝึกที่เลิกงอนจะทำให้เรามี mindset โตขึ้น คนที่จะควบคุมผู้ชายของเราหรือควบคุมความรักได้ดีคือ คุณต้องควบคุมตัวนี้ให้น้อยลง ถามว่าการงอนการแกล้งแบบว่าดูหน่อยๆนิดนึงจะดีไหมดี พอน้ำจิ้มพอกรุบกริบ คือให้มันเกิดขึ้นจาก feeling การแสดงเพื่อแบบให้ดูน่ารัก แต่ไม่ใช่จริงจังเล่นใหญ่จนถึงขนาดแตกหักนะคะอ่ะรู้แล้วนะว่ามันคือสิ่งที่เราต้องลดอัตราและทิฐิลง แล้วก็มีการปรับจูนเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดเมื่อโดนเขาบล็อก โดนเขาหยุดเพื่อให้เราติดต่อเขาไม่ได้ แค่เราลดตรงนั้นก่อน โดยการปรับความงอนก่อน แล้วมันจะดีขึ้น ขั้นที่หนึ่ง เมื่อเขางอนแล้วบล็อกไปละ ถ้าบล็อกไม่ทุกโซเชียล แปลว่าสมมติว่าคุณคุยกันที่ Message ที่ WhatsApp ที่ Facebook ที่ IG Instagram Mail หรือ Line อะไรก็ตาม บล็อกบางส่วน บล็อกบางที่ บล็อกบางจุด แปลว่า ยังมีติ่งของความรู้สึกดีๆ ยังมีติ่งของความ care about ยังมีติ่งให้อยู่ไปง้อ หรือยังมีติ่งให้เราปรับตัว เป็นสัญญาณที่ไม่ได้ตัดขาดร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำอันที่หนึ่งก็คือ กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองในข้อบกพร่องโดยการ checklist ว่า อะไรที่เขาอยู่กับเราแล้วมันทำให้เขาสุขน้อยลงพูดอีกหนึ่งรอบนะอะไรที่เขาอยู่กับเราแล้วเขาสุขน้อยลง บางคนอาจจะขี้งอน บางคนอาจจะเรียกร้องให้เขาทำให้คุณสุขมากไปหรือบางคนอาจจะประชดเกินไปหรือบางคนอาจจะ งี่เง่าอยากให้เขาคุยทั้งคืนอยากให้เขา คอนแทคตลอดอยากให้เขาเอาใจโน่นนั่นนี่เนี่ยมันไม่รู้ว่า problem อะไรหรือบางคนอาจจะ ร้ายมากไปหรือบางคนอาจจะ control มากไปหรือบางคนอาจจะเป็นคนแบบเอาแต่ใจโดยไม่รู้ตัว ไปหาข้อพร่องนั้นก่อนแล้ว fix แล้วทำยังไงใช่ไหมคะ fix แล้วเราจะไปสู่ข้อที่2ข้อที่2ในช่วง21วันแรกที่เขาบล็อกไป ไม่ต้องรีบไล่ล่าไม่ต้องรีบไปง้องอนไม่ต้องรีบไปถึงบ้านไม่ต้องรีบไปส่ง message ทุก ที่ที่จะพยายามไม่ต้องทำ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ใน21วันที่เขาบล็อกเรา ทำพลังงานที่คุณขาดแคลนดังกล่าวในข้อหนึ่งมาให้มันเพิ่มขึ้น โดย คุณจะไม่โพสต์เรื่องเศร้าเรื่องโสดเรื่องดราม่า เรื่องคุณมีคนใหม่หรือเรื่องประชดรักใดๆทั้งสิ้น คุณจะไม่ทำเรื่อง negative ในโซเชียลเลยในช่วง21วันจำไว้นะว่ากฎ21วันใช้ได้กับการบล็อก หลังจากนั้นให้คุณ โพสต์แต่เรื่องที่เป็นจุดเด่นอยู่เช่นมีความสุขกับเพื่อนมีความสุขกับการเรียนมีความสุขกับงานใหม่มีความสุขกับการใส่ใจชีวิตมีความสุขกับการเพิ่มลูกของคุณค่าตัวเองไม่ว่าจะออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็น knowledge ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานสุขภาพธุรกิจหรือความสุขหรือไปเรียนอะไรก็ได้ที่ทำให้เราสวยขึ้นเดินแบบถ่ายแบบ โพสต์ดิดแดดดด อะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราสุข ทำ แล้วโพสต์ ครูเคยบอกว่าการโพสต์ที่ดีไม่ควรจะทุกวัน การโพสต์ที่ดีจะต้องประมาณ3วันครั้ง1สัปดาห์ประมาณ 2-3 ครั้ง นั่นคือการโพสต์ที่ถูกต้องถ้าโพสต์ทุกวันเราจะดูว่างไปถ้าโพสต์ทุกวันแล้วโพสต์นั้นไม่มีคะแนนหรือไม่ได้มีค่าน้ำหนักของความแพง อย่าลง นะคะอย่าลง และที่สำคัญ ข้อที่3 ข้อที่3ก็คือ เราจะต้องสวยขึ้นและสวยในมุมที่เขาไม่เคยเห็น ในมุมที่เขาไม่เคยเห็น เสื้อผ้าที่โพส new normal จริตที่โพส new normal collection ที่โพส new energy new girls new smart เข้าใจเนาะทุกอย่างคือเขาไม่เคยเห็นมุมนี้แล้วดูเป็นนางฟ้าแบบ เฮ้ย ทำไมแค่ 21 วันเธอเปลี่ยนไป ทำไมครูถึงพูดแบบนี้ใช่ไหมคะในกฎ 21 วันที่เขาบล็อกเนี่ยนอกจากเขาจะบล็อกแล้ว เขาจะมาส่อง ใน 21 วันช่วงที่คนบล็อกใหม่ๆเนี่ยมันจะกลับมาส่อง มันจะกลับมาดูและมันจะกลับมาดูว่าใครแพ้ ถ้าคุณทำแบบนั้นได้ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย เขาคิดผิดหรือคิดถูกเพราะคุณมันดู เติบโตมันดูมีความสุขมันดู ไม่ได้แพ้อะไรเลยมันดูแบบมี mindset ที่เติบโตทุกด้าน นั่นแหละคือคำว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ มี mindset เปลี่ยนเชงแค่ 21 วันมันคุณก็เปลี่ยนได้ เขาจะทรัสใจว่า คุณพร้อมสู้กับเขา คุณรู้ใจเขา คุณอ่านเกมถูก คุณเดาใจถูกคุณเดาทางถูกหรือ คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างฉลาดในการปรับตัว ที่สำคัญ ถ้าเมื่อคุณทำได้ดังกล่าวมาแล้ว คุณนิ่งพอ แถมทริคให้อีกนิดนึงก็คือ ช่วงนั้นให้สวดมนต์นั่งสมาธิ โปรแกรมจิตสั่งจิตให้ได้ว่า ฉันนิ่งแล้วหนอ ฉันสวยแล้วหนอ ฉันคิดได้แล้วหนอ ฉันพัฒนาแล้วหนอ เขากลับมาหนอ เขาส่องหนอ เขาจะต้อง ทรัสใจหนอเขาจะมั่นใจในตัวฉันเขาจะภูมิใจในตัวฉัน เขาจะแฮปปี้เราจะมีความสุข เราแค่เจอบททดสอบ เราจะผ่านบททดสอบไปด้วยกันสิ่งที่เราต้องสื่อสารกับตัวเอง การให้กำลังใจ จากใครไม่สำคัญเท่า คุณให้กำลังใจตัวเอง เขาจะปลดบล็อกหรือไม่ปลดบล็อกไม่รู้ แต่ที่สำคัญเราแค่ปลดบล็อก หัวใจเราแล้วขยายมันออก และเชื่อว่า ถ้าเขาเป็นคู่บุญบารมีเรา เขาจะกลับมา และถ้าไม่กลับมา คุณจะเจอคนที่ดีกว่านี้ 100% แต่เชื่อว่าทุกคน จะได้คนในความฝันที่คุณอยากให้เขากลับมาแก้บล็อก ขอให้คุณโชคดี ขอให้สมหวัง ขอให้เขากลับมา ดังที่คุณปรารถนานะคะ สมหวังในความรักทุกคนค่ะ